วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับกับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดครับประจำวันจันทร์ที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สำหรับบอลเต็งของแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดในวันนี้นะครับก็ลุยกันอยู่ในลีกของ เอฟ เอ คัพนะครับวีแกนแอตแลนติกนะครับเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตะกันในเวลาตีสามสิบห้านะครับ ก็สำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดนะครับอยากมาลุยกับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดนะครับก็ฝากด้วยนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็มาดูผลงานเมื่อวานของแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดกันหน่อยนะครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลนะครับสำหรับ บอลเต็งของแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดเมื่อวานนี้ก็บิ๊กแมตช์นะครับ อาร์เซนอลต่อมา ศูนย์จุดห้า นะครับก็ลองไปนะครับกินเต็มนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ กินเงินไปได้นะครับ ก็ดูจากเมื่อวานแล้วก็ดูจากข่าวต่างประเทศแล้วก็ ตัวนักเตะลิเวอร์พูลนี่น่าจะ rotation นะครับแต่ก็ไม่มีผลนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับแมตช์นี้ของลิเวอร์พูลนะครับชนะไปได้ถึงศูนย์ประตูต่อสองนะครับถือว่า เอาไม่อยู่นะครับณปัจจุบันนี้ของเขานะลิเวอร์พูลนะครับ สี่ถ้วยน่าจะเป็นของเขาหรือเปล่าครับปีนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับสำหรับ ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับ มาดูวันนี้นะครับบอลเต็งของแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดเนี่ยก็เป็นวีแกนแอตแลนติกครับเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจ้าบ้านวีแกนแอตแลนติกเนี่ยนะปัจจุบันเขาอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางครับ ก็เตะกันอยู่ในลีกของวันนะครับลีกวันนะครับวีแกนแอตแลนติกครับเตะไปได้ทั้งหมดยี่สิบห้าแมตช์นะครับชนะสิบเสมอห้าแพ้สิบยิงสามสิบห้า เสียสามสิบมีทั้งหมดสามสิบห้าแต้มนะครับเกมในบ้านของเขามีทั้งหมดสิบสองแมตช์นะครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สี่ยิงสิบแปดเสียสิบเอ็ดมีทั้งหมดยี่สิบสองแต้มนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับณปัจจุบันนี้เขาอยู่อันดับที่แปดของตารางครับ เตะไปทั้งหมดยี่สิบแมตช์นะครับชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้เก้ายิงยี่สิบสองเสียยี่สิบเจ็ดมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดแต้มนะครับ เกมการไปเยือนของเขามีทั้งหมดสิบแมตช์นะครับ ชนะได้เพียงสี่แมตช์นะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงห้าแมตช์นะครับการไปเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ยิงได้เก้าเสียสิบเอ็ดมีทั้งหมดสิบสามแต้มครับผลงานการไปเยือนของเขานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาดู head to head สำหรับสองคู่นี้ครับห้าแมตช์หลังสุดที่เขาเจอกันมานี่ก็ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทำผลงานได้ดีไปถึงห้าแมตช์รวดเลยนะครับย้อนไปในปีถึงสองพันสิบสอง นะครับ แมตช์ล่าสุดนี่ก็เตะกันในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเตะในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจบกันในสกอร์ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ หวดแอต หวดวีแกนแอตเลติกไปถึงสี่ลูกนะครับการทำเงินก็ เรทราคาในวันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า ควบสองลูกก็ยังไม่สามารถทำเงินไปได้นะครับสำหรับสองคู่นี้ ที่เจอกันมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กินเงินแอตเลติกเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ทำได้เพียงชนะแค่นั้นเองครับส่วนเรทราคาสูงต่ำนี่ออกไปทางเรทราคาสูงไปถึงสามแมตช์นะครับ มาดูฟอร์มของเจ้าบ้านแอตเลติกนะครับณปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีนะครับผลงานของเขานี่ก็ถือว่าย่ำแย่นะครับชนะไปได้เพียงหนึ่งแมตช์แค่นั้นเองครับฟอร์มตอนนี้ก็ ยังไม่โอเคนะครับ แพ้ไปถึงสามแมตช์นะครับเสมอหนึ่งแมตช์นะครับ ขนาดเตะในลีกวันนะครับ แต่ข้อดีของเขาก็มีเหมือนกันนะครับ ดูจากข่าวมาแล้วก็ข้อดีของเขานี่ก็ยังตัวนักเตะยังไม่มีเอ่อของอะไรนะครับ ตัวนักเตะของเขาเนี่ยยังไม่บาดเจ็บนะครับ ผู้เล่นน่าจะฟูลทีมนะสำหรับวีแกนแอตเลติกนะครับมาดูผลงานในบ้านของเขานะครับห้าแมตช์หลังสุดนี่เตะดีนะครับในบ้านนี่ก็ชนะไปถึงสามแมตช์นะครับ เสมอหนึ่งแมตช์นะครับแพ้หนึ่งแมตช์นะครับ ก็ชนะสาม สามแมตช์นี่ก็ชนะให้กับคารายูไนเต็ดนะครับ สองประตูต่อศูนย์เลยครับในแมตช์ล่าสุดนี้ครับการทำเงินในบ้านก็ทำเงินไปได้ถึงสามแมตช์นะครับเจ้าหนึ่งแมตช์แพ้เสียเงินไปหนึ่งแมตช์นะครับส่วนเหรียญราคาสูงต่ำเนี่ยเอียงไปในเรทราคาต่ำไปถึงสี่แมตช์นะครับสำหรับวีแกนแอตเลติกนะครับ มาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาดูฟอร์มห้าแมตช์หลังสุดของเขานะครับก็ถือว่า พอๆกันนะครับฟอร์มห้าแมตช์หลังสุดของเขานี่ก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแพ้ไปถึงสามแมตช์เสมอหนึ่งแมตช์ชนะได้เพียงหนึ่งแมตช์นะครับชนะให้กับแอสตันวิลล่าเท่านั้นเองครับจากห้านัดหลังสุดของเขานะครับจบกันในสกอร์ถึงสามประตูต่อสองนะครับ ส่วนแมตช์ล่าสุดนี่เจอ Nottingham Forest นะครับก็แพ้ไปในสกอร์ถึงสองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มของเขานี่ก็อยากลุ้นให้คืนฟอร์มมากเลยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนการทำเงินของเขาก็ทำเงินไปได้เพียงสองแมตช์แค่นั้นเองครับมาดูผลงานไปเยือนของเขาก็ยังไม่ดีเลยนะครับยังไม่ชนะเลยนะครับสำหรับการไปเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สำหรับแมตช์นี้เนี่ยเจอสำหรับ เจอทีมอ่อนด้วยสำหรับวีแกนแอตเลติกนี่ถือว่าอ่อนมากนะครับ แต่ก็ดูฟอร์มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ ค่อยว่ากันครับมาดูแฮนดิแคปที่เปิดมาสำหรับสองคู่นี้กันก่อนครับเปิดมา หนึ่งจุดห้า ควบสองลูกเนี่ยณปัจจุบันอยู่เรทราคาเดิมนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อมานะครับสำหรับเรทราคาต่อนี่ก็ถือว่าสำหรับแจ็คคิดว่าน่าจะสูงเกินไปนะครับสำหรับเรทราคาต่อสำหรับแมตช์นี้ของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ กัวเชียร์คุณคืนฟอร์มน่ากลัวเชียร์ไม่ขึ้นมากเลยนะดูจากฟอร์มห้าแมตช์หลังสุดของเขาแล้วนะครับ ส่วนวีแกนแอตเลติกก็ฟอร์มก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ มาดูเรทราคาสูงต่ำนี่ก็อยู่ที่สามลูกนะครับ ก็ถือว่า สูงไปนะครับ สำหรับ สองคู่นี้ที่เจอกันมาครับ แต่แมตช์ล่าสุดนี่ก็ ย้อนไปในปีสิบ สองพันสิบเจ็ดเลยนะครับก็ยิงถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก็ไม่น่ามีผลต่อการวิเคราะห์นะครับย้อนไป เยอะเกินไปนะครับมาดูฟอร์มปัจจุบันของเขากันก่อนดีกว่านะครับ แต่แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังเดียวกันนี่ก็วีแกนแอตแลนติกนี่ยังไม่แจ้งมานะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ หนึ่งจุดห้า ควบสองนี่เขาทำเงินไปได้ถึงสามแมตช์นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ กินเงิน เมเบิลวิกตอรีแล้วก็ลูตันทาวน์แล้วก็ วาเรเรนกานะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนเรทราคาสูงต่ำเนี่ยเรทราคาสูงนี่สาม สามลูกนี่วิแกนแอตแลนติกทำเงินไปได้ถึงสามแมตช์นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเงินไปได้สองแมตช์นะครับเรทราคาสูงสามลูกนะครับ ก็สำหรับเกมนี้แล้วก็ ดูจากฟอร์มห้าแมตช์หลังสุดแล้วก็ สูสีกันนะครับฟอร์มของเขานะครับแต่ข้อดีของวีแกนแอตแลนติกเนี่ยก็ นักเตะของเขาเนี่ยไม่มีตัวเจ็บนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยดูจากข่าวแล้วก็ ตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ บอลเต็งของแจ็คกี้ชิบอนเดตนะครับ จะเชียร์ให้แมนยูคืนฟอร์มเนี่ยก็เรทราคาที่เปิดมาก็ หนึ่งจุดห้า ควบสองลูกน่าจะสูงเกินไปนะครับแต่ชนะแน่นอนครับสำหรับแมนยูในแมตช์นี้นะครับ แต่ไม่น่ายิงทะลุเรทราคาไปได้นะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ สำหรับบอลเต็งของแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดในวันนี้แนะนำเชียร์บอลรองอย่าง วีแกนแอตแลนติกดีกว่านะครับโอกาสกินเดิมพันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับก็แนวทางในวันนี้ก็เรียกเชียร์บอลเจ้าบ้านนะครับในราคาที่เปิดมา หนึ่งจุดห้า ควบสองลูกเนี่ย คิดว่าน่าจะเชียร์ลุ้นง่ายมากกว่าครับไม่เสียวเกินไปนะครับคิดว่าน่าจะพาทำเงินไปได้ในวันนี้นะครับสำหรับบอลเต็งของแจ็คกี้ชิบอนเดตวันนี้นะครับขอกดไปในบอลของเจ้าบ้านวีแกนแอตแลนติกนะครับพานำเงินไปได้ฟันธงนะครับสำหรับบอลเต็งนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากนักลงทุนทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดกันด้วยนะครับ มาลุยกับแจ็คกันได้นะครับตาม ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับที่ปักหมุดกันไว้นะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับขอให้นักลงทุนทุกๆท่านนะครับบวกบวกรวยๆเฮงๆกันนะครับไว้ลุยกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ